ช่ำๆ
อืม
อ๋อโล
อืม ได้อะ
แจ๋วในรอบเนี้ย แจ๋วทุกรอบอะ
อืมรสชาติ
เซตทำข้าวหลาม
ไอโคกหิววะเนี่ยไอโคกกินตุ้ย
ใช้ได้พี่
ได้ปะ เข้ามาดูใกล้ๆหนะครับอืม
ฉ่ำยังล่างอะ
อืม
กะทิถึงยันนะข้าวเหนียวอะครับ
อืมถึงเครื่องฉ่ำอ่ะ
อร่อยจัด
อืม ว้า ซื้อเป็นเซตไปทำเองที่บ้านก็ได้นะทำง่ายเลย นัวนัว ฉ่ำจัด อืมอย่างนี้เลยนะ
อืม
อืมหนุบหนับ
อันนี้น่ากินนะ
รสนี้เลยนะ
ร้านไหนครับพี่อร่อยวะ
นี่แหละ
เฮ้ย ขออีกสอง